จะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็พิธีเทวาภิเษกบ้านเศียรครูปู่อ๊าตเมืองลพนะครับ ที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี งานนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีคณะลูกศิษย์เข้าร่วมพิธีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะดารานักแสดงที่ศรัทธาในพ่อแก่ และปู่อ๊าตเมืองลพก็มาร่วมพิธีมาครอบครูในงานนี้ด้วยนะครับผมไปชมบรรยากาศกันครับ
ZAAB TODAY พาคุณผู้ชมมากันที่บ้านเศียรครูเมืองลพบุรี กับบรรยากาศในงานไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปู่อ๊าตเมืองลพ สุดยอดช่างทำหัวโขนชั้นครูและโหราพราหมณ์ ที่มีลูกศิษย์ดารานักแสดงให้ความเคารพศรัทธามากมาย จัดขึ้นตามเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะลูกศิษย์ ซึ่งในงานประกอบไปด้วยพิธีบวงสรวง พิธีครอบครู และพิธีเทวาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญพ่อแก่บ้านเศียรครู ซึ่งจัดทำขึ้นเป็นปีแรกด้วย
ตอนนี้เราก็ประกอบพิธีกรรมกันแบบโบราณทุกศาสตร์ทุกแขนงนะครับในเรื่องของการไหว้ครู อันนี้ถือว่าเป็นพิธีใหญ่เป็นพิธีโบราณนะครับ ก็จะได้ความเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ
หนึ่งปีเนี่ยนักแสดงอ่ะก็คือจะแบบกราบเคารพครูแล้วก็ครอบครูค่ะ
ใช่ ใช่
ได้รับเกียรตินะครับมาร่วมงานที่บ้านเศียรครูของปู่อ๊าตเมืองลพนะฮะซึ่งถือว่าเป็นการให้ที่ ที่อบอุ่นนะครับเป็นการเอื้อเฟื้อต่อสังคม
แล้ววันนี้เนี่ยได้มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าได้เหรียญพ่อแก่นะครับ รุ่นมั่งมีทรัพย์นะครับ อันนี้พิเศษมากเลย
เหรียญพ่อแก่นะครับ เราก็มีด้วยกันสองรุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของโรงยา อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นของทองทิพย์ เหรียญพ่อแก่เนี่ยนะครับ ก็จะดีในเรื่องของโภคทรัพย์ เรื่องของเมตตามหานิยม ด้านหลังเป็นพญานาคราชสี่ตระกูล นั่นเป็นเรื่องของเปิดโภคทรัพย์อย่างเมืองบาดาลนะครับ ถ้าเราได้ปัจจัยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำการสร้างสถานที่เรียนรู้ตรงนี้ให้แล้วเสร็จนะครับ เพราะว่าเราอนุเคราะห์เด็กๆนะครับ ที่ด้อยโอกาสได้มาเรียนรู้การทำหัวโขนของบ้านเศียรครูของเรา ส่วนที่สองเราก็จะมอบให้กับสถานพิการซ้ำซ้อน ส่วนที่สามเราจะมอบให้กับทุนการศึกษาของเด็กๆนะครับ แต่ถ้าใครมีศรัทธาหรือเป็นลูกพ่อแก่ หรืออยากจะสนับสนุนบ้านเศียรครูนะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อมาได้นะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธาในพ่อแก่นะครับ ก็สามารถบูชาวัตถุมงคลเหรียญพ่อแก่บ้านเศียรครูรุ่นมั่งมีทรัพย์กันได้นะครับผมรายได้ส่วนหนึ่งก็เพื่อสาธารณกุศลนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเด็กพิการซ้ำซ้อนด้วยช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถบูชาได้นะครับ เราขึ้นเอาไว้ให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page ปู่อ๊าตเมืองลพ Facebook Page เศียรครูร้อยเก้าเศียรบ้านนำบุญนะฮะหรือว่าเพจบ้านเศียรครูปู่อ๊าตเมืองลพ แล้วก็พรมพันธ์เศียรครูลูกสาวปู่อาร์ตเมืองลบนะฮะ
พมรพันธ์เสียนครูลูกสาวปู่อ๊าตเมืองลพนะคะ หรือว่าติดต่อได้เลยที่ศูนย์เก้าแปด
นะฮะ ครับผม
สองห้าศูนย์ เก้าหกหกหก นะคะ
นะครับ